น้ำมันยังเหลืออาจจะ ก็ต้องไป เยี่ยมบ้านเพื่อนตลอด วันนี้ก็ส่งคลิปไปกี่คลิป คุณ เว้นด้วยนะคะก็อันนี้ไม่รู้พูดได้หรือเปล่านะคะ ก็ นะคะ ก็ฟังเพลงอยู่ แต่ก็ขึ้นทีละนิดทีละหน่อยเหมือนกัน เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าน้ำมันค่ะ แม่ออนแดงงานก็บอกสวัสดี ไปลงล่างก่อนนะเดี๋ยว ไปลงล่างก่อน อันนี้แม่นุชก็น่าอยากคุยกับคุณสุดใจนะคะ ตั้งค่ายบัญชีหรือยังคุณวันนะคะวันตั้งบัญชีแล้วนะคะแต่ว่ายังตอบไม่หมดยังกรอกไม่หมด พอดีตอนเช้าวันตื่นตี พอดีมีงานเช้าค่ะมีงานตอน เช้าบางทีก็เย็นแล้วแต่ลูกค้าที่ต้องการนะคะ ก็จะไปตาม วันต้องตื่นแต่ตี 3นะคะ ตื่นแต่ตี 3โอ้ยไม่ใช่สิ เพราะลูกน้องมา ขอบคุณหนึ่งดวงตานะคะขอบคุณมากๆเลย คุยด้วยนะ เผื่อ ใช่ค่ะ โอ้ยน้องน้ำฝนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณค่ะ ได้สะดวกนะคะแล้วก็ไม่ท้อด้วย แต่ก็อย่างที่บอกนะคะก็ไม่ได้ เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะ บ่าย 2จ้าค่ะ พี่จะ นะคะที่ยังอยู่กับวันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอให้คุณเดินผ่านไปด้วยกันนะคะผ่านไปให้ได้นะคะสุรชัยบุญใบนะคะ อ้อมเดือนนะคะอ้อมเดือนมาแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใช้อะไรที่แบบว่ากินแล้ว ชุ่มคอนะคะเพราะจะได้ไม่เกิดระคายเคืองเวลาคุยมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ น่าจะเจอกันมานานแล้วแต่ว่าพี่วันไม่ค่อยได้ทำจริงจังเลย พี่วันเพิ่งจะไลฟ์สดจริงจังตอนนี้นะคะเพิ่งจะเดือน2เดือนนี้ที่ว่าจริงจังเลยนะ สุดใจ สุดใจ คุณสามานะคะ คุณสุดใจนะคะไม่ทราบว่า4 นาที ยังตั้งให้หมดนะคะ เมื่อวานก็ให้ลูกน้องทำให้อยู่ ก็ขอบคุณคุณนาลีมากๆนะคะที่เข้ามาทักทายกันในวันนี้ทานข้าวหรือยังคะ สำคัญเลยค่ะถ้าไม่มีคอมเมนต์ก็ คันน้ำมันก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะคะวันก็ขึ้นน้อยนะคะช่วงนี้ก็ แต่ก็คุณอ้อมเดือนก็เมื่อเช้าก็ 6:30 นะคะ น่าจะ 6:30 บ่าย 2นะคะ พอดีแบตจะหมด 2 ทุ่มกว่า พอดีพรุ่งนี้คืนนี้มันมีงานตอนตี 3 ตี 3 ตี 4ค่ะเลยก็เลย ด่วน มาส่งพลังบวกค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ พอดีวันนี้ขึ้นสายนะคะ และเป็นยังไงคะเปิด1 ชั่วโมง น้องหนูสันเจ็ดใจร้าย <laughs> ใจ คุณอ้อมเดือนนะคะไม่ทราบวันนี้ก็น่าจะส่งคลิปหมดเลยนะคะใช่ไหมคะ ส่วนมากวัน คุณสายันเป็นยังไงบ้างคะ ด้วยค่ะนะคะน้องน้ำฝนทักทายเพื่อนๆทุกคนในบ้านนะคะก็ ในบ้านมันก็จะมีแม่นุชนะคะแม่นุชแซ่เติมนะคะแล้วก็ ชั่วโมงด้วยค่ะนะคะน้องน้ำฝนทักทายเพื่อนๆทุกคนในบ้านนะคะก็